ตอนนี้เราอยู่บนรถรางครับ อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำชา
ชา
น้ำชา น้ำชา
นี่อันนี้ พระเอกของเรา กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแม่วันนี้เปิดกล้องมาก็อยู่ในรถกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินทางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไป จังหวัดจันทบุรีนะครับ ส่วนจะไปที่ไหนนั้นรอติดตามได้เลยครับ ไป let's go เอาละครับ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็คือสบายบุรีโฮมสเตย์นะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ โอ้ แดดร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ เที่ยงแล้วตอนนี้ ไปครับ
เอาน้ำมาด้วยเด้อมา
เอาละฮะ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะไป ล่องแพกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถรางครับ
เอาน้ำมาแล้วไม่เป็นไร เอาภาคหน่อยภาคหน่อยแล้ว เออผมอยู่บนรถรางแล้วครับครั้งที่แล้วผมก็ ครั้งที่แล้วผมก็จมน้ำไปที่หนึ่งแล้ว ผมก็ตายนี่ลินยางผมเองครับบ๊ายบาย
รูปรอลดน้ำหนักบ้างไหมเอาไหม รูปรอ
รถไปไม่ไหวแล้วตอนนี้
เออลดน้ำหนักไหม เรียนเชิญผู้โดยสารที่น่ารักทุกท่าน ช่วยลดน้ำหนักรถหน่อย
รู้สึกหวาดเสียว ในที่สุดเราก็ข้ามมาได้ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องเดินเท้าไปอีก ดูอะไร
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
ฮะ
ปวดเยี่ยว
เอาปวดเยอะแล้วมองอะไรเยี่ยวเลย
เดี๋ยวก็คนเยอะคนเยอะคนเยอะขนาดนี้ผมก็เห็นดูดูลูก
แพออกแล้ว อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
ชา
ชา
น้ำชาน้ำชา
ชาอะไรวะทำไมสีมันแปลกๆอะ
น้ำชา
เหยี่ยวเหยี่ยวมาแล้วเหยี่ยวมาแล้ว
เฮ้ยขนาดนั่งหลับยังหลับไปแล้วอย่าไปกลัว มันเป็นเรื่องปกติ
เหยี่ยวเหยี่ยวเป็นฝูงเลยครับ ตอนนี้เพลงดังมาก ไม่รู้ว่าได้ยินผมหรือเปล่า โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไม่ถึงว่ะ ไม่ต้องโดดไม่ถึง
ถึงเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจล่องแพ เอาละฮะช่วงนี้ ขอพักผ่อนก่อน เดี๋ยวรอกิน ข้าวช่วงเย็นครับ เราเจอกันครับ
Three hours later.
เอาละฮะมาถึง อาหารมื้อเย็นนะครับดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูทีละอย่างกันเลยครับ อันนี้ กุ้งช็อต ใช่ไหม กุ้งช็อต อันนี้ของขึ้นชื่อของจันทบุรีนะครับหมูชมวง นี่อันนี้ พระเอกของเรา กุ้งเผากับปูนะครับนี่ อันนี้จะเป็นปลา
ปลากระพง
กระพงทอดน้ำปลา
ทะเลขัง
เหมือนทะเลเออทะเลถังนะครับแล้วก็
ทะเลถัง
ยำทะเล
ยำรวมมิตรทะเล
ยำรวมมิตรทะเลนะครับ เอาฮะไม่ต้องเสียเวลานะครับ เรามากินกันเลยดีกว่า โอเค
Two thousand years later.
สวัสดียามเช้าครับทุกคน เมื่อคืนต้องขออภัยด้วยครับ ลืมปิดคลิป เพราะว่า กินกินแล้วก็อิ่มแล้วก็นอนเลย ก็ อันนี้เป็นวันสุดท้ายละ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันครับ เพราะว่าอาหารเช้า มันสำคัญต่อการซ่อมแซม ร่างกาย นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้ กินข้าวเช้าเรียบร้อยนะครับ อิ่มมาก อิ่มจนจุก ระหว่างนี้เดิน เดินให้อาหารย่อยนะ เดี๋ยวเราพาชม บรรยากาศรอบๆโฮมสเตย์กันดีกว่า เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ